เกิดวิกฤตโควิด การที่จะเอาพาวิเลียนไปแสดงจะเป็นความยากลำบาก เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะเอาพาวิเลียนตัวนี้กลับมาในหมู่บ้าน แล้วก็ทำให้เป็นถาวรซะอยู่คู่กับประชาชนในพื้นที่ โดยมีพื้นที่วัดนั้นได้ให้ความอนุเคราะห์ในการจัดตั้งพื้นที่นะครับ
ถามช่างก็บอกว่าดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวรู้เอง สวยมากนะคะดีใจมากๆเลยที่มาสร้างที่นี่หลวงพ่อก็บอกงั้นว่าของดีบอกว่าของดีตัวนี้เราควรอนุรักษ์ต่อไปจะเป็นของที่ประจำวัดเราเราก็เป็นที่เชิดหน้าชูตา อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในหลายปีข้างหน้า สร้างไว้ให้ลูกหลานดู
บ้านหลังนี้มันจะเป็นบ้านคนกับบ้านช้างอยู่ โครงสร้างส่วนเตี้ยนั้นเป็นโครงสร้างของบ้านคนนะครับ โครงสร้างส่วนสูงนั้นเป็นโครงสร้างของบ้านช้างทำจากไม้จริงๆทั้งหมด นะครับ เพื่อหลังคาเป็นสังกะสีใช้วิธีการต่อรูปแบบในท้องถิ่นเนี่ยก็ทำแล้วเราก็มาประยุกต์เป็นร่วมสมัยมากขึ้นนะครับ เมื่อเราเดินไปรอบๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่าหลังคาเนี่ยลาดลงมาเกือบจดดินนะครับมันก็เป็นลักษณะพิเศษบางอย่างใส่จินตนาการเข้าไปเพิ่มขึ้นเพราะผมคิดว่าทั้งคนทั้งช้างเนี่ยเราสัมผัสกับดินมาโดยตลอด การก่อสร้างนั้นเนี่ยสำหรับอาคารหลังนี้นั้นเนี่ยคือช่างท้องถิ่นในพื้นที่นั้นเนี่ยนะครับมาประกอบโครงสร้างนะครับศาลาขึ้นใหม่ สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าเราจะมีเสาจะมีสองส่วนคือเสาเหลี่ยมนี่เหมือนบ้านคนส่วนเสากลมๆเป็นเสาของบ้านช้างคือมันเป็นเสาจากไม้เก่าซึ่งจะเห็นรอยบากเราเอาของเก่ามารีไซเคิล ซึ่งโดยปกติอย่างในบ้าน ของชาวกุยเองก็เป็นบ้านเปิดโล่งนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับอันนี้ก็เป็นบ้านลักษณะที่มันเปิดโล่งทั้งหมด นะครับในส่วนของคานโครงสร้างนะครับที่เราเห็นต่างๆนั้นนะก็จะเป็นการวางระบบโครงสร้างแบบพื้นฐานง่ายๆสื่อสะท้อนให้เห็นถึงความบริสุทธิ์ ของความเป็นช่างท้องถิ่นในพื้นที่ตรงนั้นถูกมาอันนี้โครงสร้างเนี่ยผมเปิดโล่งให้เห็นถึงหลังคาด้านบนนะครับซึ่งเป็นหลังคาของบ้านช้างหลังคาของบ้านช้างก็เลยกลายเป็นหลังคาที่ให้ร่มเงากับบ้านคนนั่นแสดงให้เห็นว่า ของที่ใหญ่กว่ามันก็จะมีความเอื้ออาทรกับของที่เล็กกว่า ผมอยากสื่อสารถึงชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขา400 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยทั้งมีทั้งความทุกข์มีทั้งความสุข มันเป็นความหมายในเรื่องของการรวมเป็นหนึ่งเดียวกันที่ผมอยากจะสื่อสารผ่านโครงสร้างต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตรงนี้